สวัสดีครับ เที่ยวก็เที่ยวกับ Sun Inkraam กว่าจะได้พักเต็มที่เหน็ดเหนื่อยกับงานมาตลอด ถึงเวลาอีกครั้ง พาร่างกายมาชาร์จแบตพลังงานชีวิต ผมมาทางเส้นนครปฐมแล้วก็กลับรถเลี้ยวเข้าซอยข้างฮุนไดนครปฐม จากถนนดำก็เลี้ยวตามป้ายก่อนขึ้นสะพานจนมาเป็นทางลูกรัง ขับมาเรื่อยๆจนมาถึงบ่อน้ำแต่ยังไม่ถึงไปต่ออีก ไปตามป้ายบอกทางเรื่อยๆ เอาเข้าจริง ขับมาคนเดียวก็ลับอยู่เหมือนกัน และก็มาถึงจนได้
มาถึงแล้วกับ ที่พักในค่ำคืนนี้ เว้นมอไซค์มา หาที่พักผ่อนสักหน่อยสักคืน
ลานกางเต็นท์บ้านพักสามเหลี่ยมติดริมน้ำ สถานที่ลับแต่บรรยากาศไม่ลับ เหมาะแก่การมาพักผ่อน ที่แห่งนี้ผมลิสต์รายชื่อไว้นานแล้วว่าจะมา ไม่มีใครคนเดียวก็จะไป จนมาถึงวันนี้ก็มาคนเดียว
ข้างนอกอากาศกำลังร้อนอยู่เลย ขอมานั่ง พักตากแอร์ในห้องสักแป๊บเดี๋ยวค่อย ช่วงเย็นๆค่อย เดินออกไปเล่นข้างนอก แล้วก็สั่งหมูกระทะไว้ด้วย ก็จะมาส่งช่วงเย็น แต่ตอนนี้ขอ พักก่อนร้อนมาก
ตอนเย็นบรรยากาศดี ช่วงที่ผมไปวันธรรมดาไม่ค่อยมีคน ออกไปเดินเล่น และมีกิจกรรมให้พายเรือได้ด้วย ดีเลยไม่มีคน ผมว่าจะไปพายเรือเล่นสักหน่อย
ออกมาเดินเที่ยว อันนู้น บ้านที่พักอยู่ข้างบน ตรงนู้นก็จะเป็นลานกางเต็นท์ได้ นี่ก็กางเต็นท์ได้ ไปเดินเที่ยว พาไปเดินเที่ยว ไม่ร้อนแล้วใกล้จะเย็น ติด ริมน้ำนี่เลย น้ำไปเดินเที่ยว รอบๆดีกว่า เดินเล่น
และในพื้นที่เดียวกัน ยังมีร้านคาเฟ่สไตล์แคมป์อีกด้วย ไปใส่เสื้อชูชีพและเอาไม้พาย
เตรียมพร้อมพายเรือเล่นดีกว่า ต้องใส่เสื้อชูชีพด้วย แล้วก็นี่ไม้พาย พายเรือเล่นไป
3 2 1 เตรียมตัวออกเดินทางได้ พายเป็นไม่เป็นไม่รู้ แต่แค่อยากพาย ถ่ายทำคอนเทนต์ก็พอ หมูกระทะมาส่งแล้วที่สั่งไว้ ให้มาจุกๆ คนเดียวจะกินหมดไหมนะ และนี่ที่เด็ดบอกเลย น้ำจิ้มอร่อย บรรยากาศนั่งกินเหงาๆคนเดียว แต่คงไม่เหงาละ มีเพื่อนมาเฝ้ายามให้แล้ว ยามเช้าวันใหม่กับน้ำค้างและเสียงนก จิบกาแฟยามเช้านั่งมองวิวน้ำสดชื่นดีจริงๆ สักพักคงต้องเดินทางกลับ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ